เอาเลยครับผมสวัสดีครับในการเขียนเวอร์แคสเกมมิ่งผมเขียนเวอร์อีกแล้วนะครับวันนี้ครับอยู่ในช่วง Howto สอนทำ part ที่ 5 หรือเปล่า EP 5 นะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาสอนทำวิธีการอัดหน้าจอเนี่ยอัดหน้าจอที่ผมกำลังอัดอยู่นะแล้วก็ มีคนถามมีคนบอกให้ผมสอนอัดนะครับโอเคผมจะมาสอนกันนะครับ อย่างแรกนะครับอย่างแรกอันนี้คือ โอ้ยไม่ใช่อันนี้คือฉบับผมนะครับผมก็จะมีโปรแกรมตอนนี้ผมใช้โปรแกรมเป็น Bandicam นะครับเป็นของแท้นะเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์ของแท้นะครับ จะเป็นในช่องแบบนี้นะครับมันกำลังอัดอยู่45 นาทีนะครับ ก็คือว่าพอเราโหลดมาเสร็จปั๊บเนี่ยผมไม่ทิ้งลิงก์ไว้นะฮะ ผมไม่ทิ้งลิงก์ไว้ก็ไปซื้อของจริงมาเลยนะครับ จะมาที่อัดทุยจะมาอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับโปรแกรมนี้นะฮะอย่างแรกนะครับเป้าหมายนี้จะเป็นคลิกเป้าหมายเป็นแบบ จะอัดจอนะครับจะอัดจอพวกนี้หรือว่า จะเป็นแบบเนี่ยจะเป็นแบบหรือไงวะ อัดออฟจอเฮ้ยจัดจอพวกนี้หรือจะเป็นแบบอัดเกมนะครับ ก็สามารถอัดเกมได้เหมือนกันนะครับมาที่ทั่วไปนะครับตัวเลือกนี้ก็ถ้าเรากดบันทึกเนี่ยมันจะสามารถบันทึกที่ไหนนะครับแล้วก็เรียกที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เปิดอันนี้ผมแนะนำให้ปิดนะครับแล้วก็เสร็จวันนั้นไม่ค่อยเปลี่ยนเหมือนกันมาที่วิดีโอนะครับ ผมรัดนะครับบันทึกจุดนะกด F9 นะครับถ้ากดอีกทีนึงคือมันจะหยุดอัดนะครับของผมนะครับแล้วก็ผมพักนี่ผมไม่แนะนำ ครับไม่มี cursor มอเพื่อสนามก็ตั้งตามนี้ นะครับแล้วก็เสียง เป็นไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ test 1 2 3อะไรประมาณนั้น สามารถเปลี่ยนได้นะแต่ใช้ไมโครโฟนดีกว่านะครับ โลโก้ก็ไม่ต้องนะลักษณะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการคลิกเมาส์ถ้าผมเอาออก มันน่าจะเป็น แบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ก่อนนะตัวเลือก ความสำคัญในการมันอันนี้ก็ไม่แล้วแต่ครับ บางคนเนี่ยเท่าที่ดูมานะก็คือว่าตรงเนี้ยผมเขาจะปิดไว้นะครับการเข้ามาซื้อ frame rate อะไรเนี่ยไว้ติ๊กถูกนะ เคลียร์มานี้นะครับ กดตกลงไปมาที่รูปภาพนะฮะอันนี้คือวิธีการแคปหน้าจอนะครับ แต่ผมแนะนำให้แคปแบบนี้คือผมแนะนำให้แคปแบบของผมดีกว่านะครับเทพนะฮะ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูเอานะฮะโอเคในที่กลับนะก็จะเป็นลิขสิทธิ์อะไรประมาณนั้นผมซื้อ เนี่ยหมายเลข serial นะอันนี้คือ ผมซื้อแล้วผมใช้อีเมลมั่วนะประมาณนั้นแหละนะ โอเคตอนนี้ผมก็อัดได้2 นาทีแล้วก็สมมติว่าพอเรา คลิกเป้าหมายใช่ไหม เนี่ยมันจะมีแบบสีหน้าต่าง X Driver X Open GL ก็คือว่าเป็น อัดเกมนะครับส่วน สี่เหลี่ยมหน้าต่างบนพื้นหน้าจอจะเป็น แบบนี้นะครับ เปิดพวกหน้าต่างแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับแสดงต่อเวลา ออกอะไรว่าไปนะครับ โอเค ก็วิธีกดบันทึกก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะตั้งเพื่อนๆจะตั้งไว้ไหนนะครับผมก็อาจจะตั้งเป็นแบบ อยู่ตรง backspace นะ enter หรือว่าบางคนก็อาจจะตั้ง F1 F2 F3 จะ1 F2 นะแต่ผมตั้งเป็น F9 นะครับเพราะมันถนัดมือกว่านะครับ ก็ตรงนี้เป็นรูปแบบนะครับ วิดีโอเนี่ยผมตั้งไว้ที่ 30 fps นะฮะ 30 fps คือ ตัดมันจะตัดเลยนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ 30 fps คือพอดี มั้ง นะโอเคเต็มขนาดนะครับ โอเค full นั่นแหละนะครับ full ไม่ได้แจ็คเก็ตนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกโปรแกรมหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำนะเป็นโปรแกรม Camtasia Studio เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเมาโอเค ก็สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะอัดใช่ไหมเพื่อนๆก็มันจะมีคำว่าซ่อนนะครับ เมื่อกดซ่อนปุ๊บมันจะมาเด้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็กดปุ๊บหน้าจออย่างนี้นะครับ โอเคผมก็ขอจบ การ ไม่เอาผมขอจบเป็นเพียงนี้แล้วกันนะ See you again ในคลิปผม.